ครับ สวัสดีครับ พอดีวันนี้ ลุงแกขึ้นลำไยอยู่ติดบ้านบ้านติดกัน โอ้ลำไยลำไยแกได้เก็บแล้วของเรายัง
ปีปีนี้ไม่สวยเหมือนปีแล้ว
มันไม่ไม่ไม่สวยเลยปีนี้
ปีแล้วปีแล้วสวย
อ๋อของเรายังตัวของเรายังไม่สุกเลยเล็กนิดเดียว นั่นไง
อ๋อ
มันสงสัยมันไม่ได้ไม่ได้ขึ้นน้ำให้ไง
เออเก็บลำบากละ
เก็บเลยโอ
ฮะ
้
สองแอกอะ
<laughs>
เก็บ
พอดีลงเฟซลงเฟซโอ้สวย
มันเนา
แต่
โอ้ แล้วจากลุง
โอ้โดลุงโอ้ขึ้นเก่งจัง
รอตืมเดียวอ่ะอันนี้มันเหมาแล้วอ่ะ
เอ อ
พอไปพอเตะเก้าสาม
อืม โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดฮะเก้าสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอืม
แล้วก็ยี่สิบ
เอาเอาไปถุงพูดกันไปถุงที่อันเหลือ
อันสิบเจ็ด สิบสิบบาทเหรอ
เอาไปถุงเอาไปหล่อนแล้วไปหล่อน
เออกับหมาเนี่ยค่ะ
ปิดถุงก็ที่หล่อน
เออ
ร้อนนะ
อ๋อ โอ้ ถุงมันแตกแก
โอเคค่ะนี่มาก่อนแกงครับเก็บตัวใช่ไหมพี่
อืม
หนักเหรอแม่ค่ะ เก็บตัวไปเรื่อยๆอ่ะ
แต่ว่าสวยนะ
สวย
ลูกสวยลูกสวย
ไม่ยกขึ้นจ้างวันอ่ะขึ้นแล้วจ้างไส้วันอ่ะ
เออ ของเรายังไม่สุกอ่าดูของป้าก่อน โอเคแค่นี้นะครับ
ใส่สาม